คลิปนี้นะคะได้เวลาที่เราจะนำเอ่อขวะนาคนะคะ ไปบวชนะคะ ไปบวชที่วัดเนาะก็นี่ค่ะ มีหาบเงินหาบทองที่ถือหมอนนั้นเป็นน้องสาวนะคะ ถือหมอนนั้นเป็นน้องสาวของนาคนะคะ <laughs> ยังไม่มีแฟนนี่ค่ะญาติพี่น้องเพื่อนฝูงนะคะ ช่วยถือ หอบหมอนหอบเสื่อหาบเงินหาบทองอะไรพวกนี้นะคะ เริ่มต้นจากหน้าบ้านค่ะ หน้าบ้าน เสร็จแล้วก็ออกถนนค่ะนี่ค่ะ เดินมาถนนใหญ่ก็ เป็นการแดนซ์แล้วค่ะทีนี้งานนี้นะคะ ก็ เอ่อ <laughs> เครื่องเสียงค่ะเครื่องเสียง <laughs> เครื่องเสียงมาก็ พาแดนมาเลยค่ะ มาจัดเต็มกันทั้งนั้นเลยค่ะ สวยๆสาวๆทั้งนั้นเลยนะคะ เออก็ อะไรนะคะ ก็แบบ อืม ก็รุ่นรุ่นเพื่อน รุ่นพี่ รุ่นป้า รุ่นน้า รุ่นอานะคะ รุ่นแม่อะไรเงี้ยนะคะ ก็มาเต็มช่วยงานนะคะ <laughs> เล่นจัดกันเต็มค่ะวันนี้จัดกันเต็มนะคะ ก็ข้ามสะพานก่อนค่ะ ก่อนที่จะไปที่วัดก็ไม่ไกลนะคะ ประมาณน่าจะเกือบกิโลหนึ่งไม่ถึงนะคะ ไม่ถึงกิโลเกือบกิโลแค่นั้นเองนะคะ ไม่ไกลจากวัดค่ะ คือเป็นวัดท่าทรายนะคะ ที่จังหวัดนครนายกเนาะก็แดดค่ะแดดร้อนมากเลยดอดแดดจัดมากเลย ก็คนที่เดินนะคะ เดินตามขบวนเนี่ย ขบวนเต้นเนี่ย ก็จะเหนื่อยหน่อยนึงอ่ะเพราะว่า <laughs> เพราะว่าเต้นเนี่ย <laughs> ไม่ขยับไปไหนเลยค่ะ ยังไม่อยากจะจบด้วยน่ะ <laughs> นี่หลานเหลนกับเหลน <laughs> เหลนมาด้วยค่ะเหลนคุณป้านะคะ มาจากอุดรนะคะ ไปด้วยกัน เนี่ยค่ะ ก็แห่ค่ะ แห่ก็ให้ขบวนเต้นนะคะร้องรำทำเพลงกันไปข้างหน้านะคะ แล้วก็มีขบวนหาบเงินหาบทองแห่ เอ่อหอบหมอน หอบสาดหอบทุกอย่างนะคะ ของใช้นะคะ ก็หอบไปที่วัดนะคะเนี่ยค่ะ ก็พร้อมกันนาคนะคะอ่าที่กางร่มอยู่นะคะ เราไม่ได้ขี่ช้างขี่ม้าไปนะคะ เพราะว่าบ้านไม่ไกลค่ะ <laughs> พอถึงวัดแล้วนะคะนี่ค่ะ เครื่องเสียงก็ต้องใช้เอ่อสไลเดอร์แล้วล่ะค่ะ เพราะว่าอะไรคะโบสถ์นั้นไม่มีทางขึ้นนะคะจะเอ่อไม่มีทางลาดนะคะ จะเป็นทางบันไดเนาะก็เลยต้องใช้แบบนี้นะคะ ช่วยกันดันนะเอ่อเพราะที่แรกก็เป็นใส่รถกระบะนะคะ แต่ว่าไม่สะใจค่ะ ใช้รถเข็นล้อเลื่อนนี่แหละค่ะ นักร้องก็เสียงดีมากเลยนะคะ สวยๆเลยเออน้องๆเขาสองคนเนี่ยนะสวยค่ะ หน้าตาสวยแล้วเสียงหุ่นเสียงดีมากค่ะเสียงดีมากเลย
เนาะ ล้อไม่ตรงอ่ะเอา
นี่ค่ะ ก็ช่วยกันดันนะคะ ช่วยกันดัน เอาไปขึ้นโบสถ์ค่ะ เพราะว่าเราจะต้องแห่อีกทีนะคะ แห่รอบโบสถ์อีกสามรอบนะคะ คุณป้าก็เต้นมันค่ะ เต้นมันมาก จนเขาเรียกมาว่า ป้าป้า นี่ค่ะ มาช่วยหอบบุญ เออช่วย <laughs> งานบุญหลาน <laughs> ป้าไปเต้นอยู่ข้างหลังหมดเลย <laughs> อุ้ยป้าไปเต้นอยู่ข้างหน้าค่ะนำหน้าเฉยเลยค่ะ ลืมไปค่ะ ลืมตัวค่ะ นี่ค่ะพอถึงวัดเสร็จนะคะ ก็มีการโปรยทานนะคะ โปรยทานเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการ <laughs> นี่ค่ะ โปรยทาน งานบวชเนี่ยนะคะ มีโปรยทานเนี่ยเป็นงานที่ทุกคนสนใจมากชอบมากเลยนะคะนะคะ คนเยอะมากนะคะ อ่า นาคยังไม่ได้บวชนะคะ ก็ ก็แล้วแต่บาง บางที่นะคะ บางที่ก็อาจจะบวชก่อน บวชแล้วก็ค่อยมาโปรยทานนะคะ แต่ที่นี่อ่ะ เอ่อ ยังไม่ได้บวชนะคะ ก็เป็นนาคอยู่ก็มาโปรยทานก่อน ก่อนที่จะเข้าไปบวชนะคะ อืม ก็ดีอีกแบบนึงนะคะ ก็คนละส เหมือนกัน same same but different ค่ะ <laughs> นี่ค่ะ คนที่รอเหรียญ <laughs> เอ่อ นาคนะคะ <laughs> ช่วยกันโปรยนะคะ โปรย โอ้ หลายตังค่ะ เยอะค่ะ มีทั้งแบงค์ร้อย แบงค์ยี่สิบอยู่นะคะ แบงค์ห้าสิบอยู่นะคะ แต่คุณป้านั่นก็ให้ป้าแกนะคะ เนี่ย เสียสีฟ้านี่ค่ะ <laughs> สงสารค่ะ ป้าไม่ทันเด็กก็เลยต้องช่วย ไม่เอาค่ะ คุณป้าไม่ได้เอาหรอก ก็หยิบให้คุณป้า ป้าใหญ่เรานั่นแหละ อืมค่ะ ก็สนุกค่ะ งานนี้สนุกค่ะ แบบนี้สนุก ใครๆก็ชอบใช่ไหมคะ เพราะว่าได้ตังค์ <laughs> เนี่ยค่ะ อ่า โยนกันใหญ่ค่ะ โยนกันใหญ่ โอ้ย สนุกสนานกันใหญ่เลยค่ะ สนุกสนานกันใหญ่ โอ้ย มันกันใหญ่เลยค่ะ ได้เงิน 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 นี่ค่ะ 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 อ่า นี่โยนเข้าไปค่ะ เยอะค่ะ เยอะมากเลยแหละ อืม เยอะมาก อิ่มบุญกันทั่วหน้าค่ะ ดูสิคะทุกคน มีความสุขค่ะ มีความสุขนะคะ งานบวชเนาะ หลังจากนั้นก็นำพระไปค่ะ เข้าไปในอุโบสถนะคะ ในโบสถ์เนาะ เพื่ออะไรคะ ก็ต้องไปถอดค่ะ ถอดเครื่องประดับทุกอย่างที่มีอยู่นะคะ ออกให้หมดนะคะ สร้อยแหวนเงินทองอะไรพวกนี้นะคะ เพราะว่าเป็นพระแล้วนะคะ จะใช้ของพวกนี้ไม่ได้นะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็ต้องเก็บของค่ะ อืม แล้วก็ทำการบวชค่ะ บวชเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่า บวชกันเรียบร้อยรวบรัดตัดตอนค่ะ <laughs> บวชเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เป็นพระใหม่ขึ้นมาแล้วนะคะ ท่านก็ออกมาแล้วค่ะ มาบิณฑบาตนะคะ ทุกคนก็เตรียมค่ะ เตรียมบริจาค เตรียมใส่ย่ามนะคะ เนี่ยค่ะ ทุกคนรอค่ะ รอ รอเพื่อจะใส่บาตร แต่ว่ายังไม่เสร็จอีกนะคะ <laughs> ยังไม่เสร็จ ก็นิมนต์ค่ะ นิมนต์เนี่ยค่ะ ไปทำบุญที่บ้านอีกทีนะคะ นี่ก็เป็นพระที่อยู่ในวัดนั่นน่ะนะคะ ท่านนิมนต์มาด้วยหมดเลยนะคะ นิมนต์มาฉันอาหารที่บ้าน ฉันเพลนะคะ แล้วก็ อ่า ทำบุญนะคะ ทำบุญบ้านด้วยเนาะ ถือโอกาสทำบุญบ้านด้วย เพราะว่าบ้านก็อยู่มานานหลายปียังไม่ได้ทำบุญกันนะคะ ก็เลยถือโอกาสบวช บวชลูกชายแล้วก็ทำบุญด้วยนะคะ เอ่อ พระก็เนี่ยค่ะ ท่านก็กำลังจะกลับค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วก็จะกลับวัดนะคะ รถรออยู่หน้าบ้าน ก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งค่ะ อิ่มเอิบใจสำหรับคนที่ไปนะคะ พร้อมทั้งเจ้าภาพเนาะ เจ้าภาพเขาก็มีความสุขกับการที่ได้ทำบุญนะคะ ทำบุญให้กับทุกคนที่ไปในงาน ทุกคนไปงานก็มีความสุขอิ่มเอิบใจนะคะ ในการได้เห็นชายผ้าเหลืองนะคะ เอ่อ เห็นลูกเห็นหลานอย่างเงี้ยนะคะ ที่เคยเห็นได้บวชเนาะ เนี่ยค่ะ วันนี้ก็จะมาทำไม่ได้อีกค่ะ ทางพราหมณ์อีกนะคะ จะ นิมนต์พระใหม่ลงมาข้างล่างที่ประรำพิธีเก่านะคะ เพื่ออะไรคะ เพื่อมาเวียนเทียนแล้วก็รดน้ำค่ะรดน้ำสงกรานต์ให้ค่ะโอ้ทำให้หมดเลยค่ะทำให้พร้อมเรียบร้อยเลยนะคะ คือบวชมาแล้วถ้าใครไม่ได้มาหาก็ไม่ได้ไม่ได้ต้องอะไรนะคะ คือได้ทำเรียบร้อยแล้วไงคะไม่ได้มาใส่บาตรไม่ได้มาทำตามเทศกาลเพราะว่าท่านก็ไม่ได้บวชนานนะคะเพราะต้องทำงานก็บวชได้เจ็ดวัน แต่ก็ต้องดูฤกษ์วันสึกอีกนะคะ <laughs> ก็ยังไม่รู้วันไหนนะ <laughs> แต่ว่าคุณป้าก็มีความสุขค่ะได้อนุโมทนากับหลานชายนะคะ พระนนท์นะคะ พระ รัฐพลลื่นยานนะคะ ก็อนุโมทนาสาธุแล้วก็มีความสุขมากๆนะคะ ทุกท่านที่ไปในงานทุกคนมีความสุขค่ะ แล้วก็สนุกสนานเต้นกัน อ่าลืมลืมทุกเรื่องเลยนะคะ เพราะว่าอะไรคะ งานบวชแบบนี้ก็ก็ไม่ได้มีง่ายๆอย่างว่านะคะ คือเป็นภาคกลางเนาะภาคกลางนี่จะละเอียดนะคะ จะยาวจะจะนานกว่าภาคอีสานนะคะ เพราะภาคอีสานนี่ จะไม่ค่อยมีพิธีรีตองอะไรมากมายเนาะก็มีพิธีแต่ว่าไม่ได้เยอะแยะนะคะไม่ได้ค่อยมีทางพราหมณ์ทางอะไรเนาะ <laughs> โกนหัวแล้วก็บวชได้เลย <laughs> แต่นี่สองวันสองคืนเลยค่ะ คุณป้าก็มานอนอยู่นี่สองวันสองคืนเลยนะคะ <laughs> ก็เพื่อหลานค่ะก็เดินทางมาจากอุดรเนาะอืมก็เสร็จงานเนี่ยนึกว่าเสร็จแล้วยังค่ะนี่ก็นี่ค่ะเป็นงานสุดท้ายนั่นแหละค่ะก็ยังไม่เสร็จก็เวียนเทียนอีกนะคะนี่ต้องเวียนเทียนเนาะ อืมก็นิมนต์พระใหม่มาเนี่ยนะคะก็นั่งแล้วก็ทุกคนก็ล้อมวงนะคะล้อมวงพระใหม่ แล้วก็เวียนเทียนกันสามรอบนะคะ เวียนไปเรื่อยๆนี่นะคะอย่างนี้นะคะทำพิธีทางพราหมณ์อีกก็อันนี้คุณป้าก็ไม่รู้นะคะมีถวายน้ำมะพร้าวให้ฉันด้วยเนาะ เอ่อคุณป้าไม่ค่อยไม่ค่อยจะรู้เรื่องก็ เอ่อขออภัยด้วยนะคะท่านที่ทราบเรื่องราวประเพณีทางภาคกลางเนาะ คือก็แค่ให้ดูก่อนเนาะเพราะว่าคืออะไรเพราะคุณป้าไม่ค่อยจะรู้เรื่อง อ่า นี่ก็ทางพราหมณ์นะคะก็พิธีท่านก็ทำดีมากเลยนะคะละเอียดยิบเลยนะคะก็เป็นพราหมณ์ที่ทำตั้งแต่ต้นจนจบรายการเลยนะคะท่านดูแลเรื่องบวชให้ กับพระ ท่านเนี่ยนะคะ ก็สนุกค่ะสนุกและอิ่มอิ่มบุญด้วยนะคะมีความสุขกันทุกคนทั่วหน้านะคะ คุณป้าก็อนุโมทนาสาธุนะคะให้กับทุกๆท่านนะคะ ที่ดูรายการและชมรายการก็ขอให้มีความสุขความเจริญกันทุกท่านนะคะ นี่ก็เป็นการล้างเท้านะคะล้างเท้าล้าง เอ่อสรงน้ำอ่ะสรงน้ำนี่คือคุณแม่นะคะน้องสาวคุณป้านะคะ สรงน้ำให้พระนะคะ เพราะว่า เอ่อพวกเราก็ท่านคงไม่ได้ท่านไม่ได้อยู่ถึงสงกรานต์ <laughs> ท่านต้องเอ่อสึกไปทำงานนะคะก็เลยต้องทำต้องเวียนเทียนเข้าพรรษาแล้วก็สงกรานต์ด้วยนะคะเอ่ออนุโมทนาสาธุนะคะทุกๆท่านนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะ